หลายค่ะ ไม้ดู่ ไม้แดง ไม้ยูง ไม้ดู่ ไม้แดง หลาย สิออกมาเฮ็ดเถียงนาค่ะ อยากได้ อยากได้ ลึกเด้อค่ะ คลองปันผล <laughs> บ่แม่นคลองไส้ไก่เด้ <laughs> คลองปันผล ทางพุ้นเป็นสาค่ะ สากักน้ำ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเด้อ ถมที่ไว้ ถมที่ไว้ถ้าเฮ็ดป่าเห็ดเด้อค่ะ <laughs> ปลูกแล้วค่ะ ปลูกต้นยูงต้นยาง แถวนี้มันเป็นต้นดอกแคตั๊วค่ะ ดอกแคขมๆ แหม น้ำงามๆ ขนาดขุดปีแรกน้ำก็เริ่มใสแล้วค่ะ ธรรมดาน้ำมันสิเป็นขุ่นๆ เนาะ ถ้าเฮาขุด ก็ปลูกบักพร้าวค่ะ ขอบนี่ปลูกบักพร้าว ปลูกเล่นไปซั่นล่ะ <laughs> ผู้ใดสิไปกินเดี๋ยวนี้บักพร้าวเนาะ เต็มอยู่ก็บ่เห็นกิน หล่นเป็นหน่อกากสากอยู่ ตรงนี้ หม่องนี้เป็นสระปันผลเด้อค่ะ สระอโนดาตอยู่ทางใน